บทที่ 299 ขณะที่สวีชิงก้าวออกมาผู้ช่วยหลี่ก็พยักหน้าให้เขาและหลับตาลงโดยไม่พูดอะไรสักคำ สวีชิงเงยหน้าขึ้นมองจางหยุนซีในระยะไกลแล้วเดินไปหาเขา จางหยุนซียิ้มและพาสวีชิงไปหยิบชุดฝึกฝนสีม่วงในเวลาเดียวกันก็พาสวีชิงไปเลือกถ้ำด้วยอย่างไรก็ตามถ้ำที่ดีกว่าส่วนใหญ่รุ่นพี่เลือกไปก่อนแล้ว และสถานที่ที่เขาเลือกนั้นก็อยู่ห่างไกลออกไปเล็กน้อย แต่สวีชิงคิดว่ามันค่อนข้างดีและราคาไม่แพงอย่างที่คิด ในที่สุดภายใต้การแนะนำของจางหยุนซีสวีชิงได้ไปที่ห้องคัมภีร์ซึ่งสวีชิงได้เลือกเคล็ดวิชาสำหรับผู้ฝึกฝนที่ระดับสร้างรากฐาน นอกจากนี้เขายังเลือกเคล็ดวิชาการปรับแต่งร่างกายบางอย่างอีกด้วย หลังจากทำเช่นนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้วจางหยุนซีก็ส่งสวีชิงที่ด้านนอกถ้ำที่เขาเลือกแล้วพร้อมกับป้องหมัดของเขา ก่อนจากไปเขายิ้มและพูดว่าศิษย์น้องสวีเหตุผลที่ฉันมากับนายแบบนี้ในวันนี้ก็เพราะว่าฉันรู้สึกผูกพันกับนายและในทางกลับกันฉันก็รับหน้าที่ต้อนรับนายในฐานะศิษย์บนยอดเขาเพื่อพานายผ่านขั้นตอนต่างๆและเดือนนี้ฉันน่าจะได้รับรางวัลจากนิกายสำหรับสิ่งนี้นะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้หรอก แต่นายอาจสงสัยว่าทำไมฉันถึงกระตือรือร้นขนาดนี้ เพราะท้ายที่สุดนายและฉันถูกกำหนดให้เป็นคู่กันถ้าในอนาคตเราพบกันที่ทะเล ก็หวังว่าเราจะได้ดูแลกันและกัน สุดท้ายนี้ศิษย์น้องสวีชิงฉันอยากจะเตือนนายอย่างเป็นกันเองว่าเมื่อบุกทะลวงแดนมาถึงระดับสร้างรากฐาน โดยพื้นฐานแล้วนายจะต้องใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดในการเปิดรูรับแสงให้ครบ 30 ช่องก่อน เพื่อก่อไฟแห่งชีวิตและสามารถระเบิดพลังต่อสู้ในแดนซวนเหยาได้ นายต้องรู้ว่าแดนซวนเหยาสำคัญแค่ไหน มันเป็นการฝึกฝนของสองระดับที่แตกต่างกัน มันเป็นงานหนักเมื่อนายก้าวเข้าสู่ระดับสร้างรากฐาน ถ้านายไม่สามารถก่อไฟแห่งชีวิตโดยเร็วที่สุดได้ นายจะต้องทนทุกข์ทรมานมากมายมีผู้แข็งแกร่งระดับสร้างรากฐานจำนวนมากที่ส่วนใหญ่เสียชีวิตอยู่ในขั้นตอนนี้ ผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐานที่ไม่มีแดนซวนเหยาเป็นเพียงผู้ฝึกฝนระดับการควบแน่นพลังที่ชั้นยอดที่เสแสร้งว่าตัวเองเป็นผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐานก็เท่านั้น จางหยุนซีกล่าวด้วยรูปลักษณ์จริงจังบนใบหน้าของเขาและเขาก็มองไปที่มือขวาของสวีชิงและพบว่าเขาไม่สามารถตรวจพบข้อบกพร่องที่เกิดจากการติดนิสัยของสวีชิงได้อีกต่อไป เขาจึงยิ้มและเดินจากไปอย่างไม่เต็มใจนัก ดวงตาของสวีชิงหรี่ลงไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจของเขาหรือสิ่งที่อีกฝ่ายพูดในขณะนี้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของไฟแห่งชีวิตในการสร้างรากฐาน ในขณะนี้เขากำหมัดและโค้งคำนับเล็กน้อย มองดูจางหยุนซีหายไป ในเวลาเดียวกันความระมัดระวังในใจของเขาก็ถูกถอนออกจากอีกฝ่าย และเขาก็หันไปมองถ้ำของตัวเอง สถานที่ที่เขาเลือกนั้นอยู่ใกล้หน้าผา ประตูหินสีเทาดำของถ้ำถูกปิดล้อมรอบด้วยวัชพืชและประตูถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำ ความรู้สึกของความชื้นอบอวลไปในอากาศด้วยลม หลังจากตรวจสอบสถานที่แล้วสวีชิงก็เข้าใกล้ประตูหินและหยิบแผ่นหยกที่ควบคุมถ้ำออกมา พลังจิตหลั่งไหลเข้ามาทันใดนั้นประตูหินของถ้ำก็ส่องประกายด้วยอักษรรูน สวีชิงปฏิบัติตามวิธีที่บันทึกไว้บนแผ่นหยกและยกมือขึ้นเพื่อวางมันลงบนอักษรรูน มันดูเหมือนตราประทับขณะที่อักษรรูนส่องแสงตราประทับของเขาก็รวมตัวกันอยู่ในถ้ำและประตูก็ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นสภาพแวดล้อมภายใน ถ้ำแห่งนี้มีขนาดไม่ใหญ่นักมีเพียง2ห้องเท่านั้นภายในไม่มืดฝังมุกด้านบนมีแสงอ่อนๆแต่ไม่ได้ใช้งานนานจึงมีฝุ่นเต็มไปหมด สวีชิงโบกมือและลมก็พัดเข้ามาทำให้สถานที่สะอาดจากนั้นเขาก็ตรวจสอบอย่างระมัดระวังเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างโอเคจากนั้นก็เดินออกไปอีกครั้งและวางผงพิษไว้นอกถ้ำคราวนี้เขาจัดวางจำนวนมากจนกว่าพื้นที่ภายนอกทั้งหมดจะเสร็จสิ้นหลังจากกลับมาที่ถ้ำเขายังคงโปรยต่อไปอีกมากและสุดท้ายก็นำรูปแบบป้องกันที่เขาซื้อไว้ออกมาแล้วเปิดใช้งาน เมื่อประตูถ้ำปิดและการก่อตัวป้องกันของถ้ำก็เปิดออกในที่สุดสวีชิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เมื่อนั่งที่นี่เขานึกถึงสิ่งที่เขาได้เห็นและได้ยินในวันนี้และเขามีความรู้สึกคลุมเครือเหมือนกับเมื่อเขามาที่เจ็ดเนตรโลหิตในวันแรกแต่ในเวลานั้นเขากำลังอยู่ในระดับพลังยุทธของการควบแน่นพลังที่ทว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในระดับพลังยุทธของการสร้างรากฐาน ในที่สุดก็มีพลังยุทธในระดับสร้างรากฐาน สวีชิงพึมพำหลังจากนึกถึงสิทธิต่างๆของสาวกเจ็ดเนตรโลหิตที่มีพลังยุทธในระดับสร้างรากฐานและเขาก็สวมเสื้อคลุมสีม่วงที่เขารับมาเมื่อมองลงไปที่เสื้อคลุมดวงตาของสวีชิงก็เปล่งประกายแวววาว บนเสื้อคลุมนี้ยังมีพลังเวทซึ่งมีการป้องกันระดับหนึ่งซึ่งดีมากเกรงว่าถ้าเผลอวางไว้ข้างนอกหรือใต้ภูเขาลูกศิษย์หลายคนคงจะต่อสู้เพื่อมันแน่ เมื่อแตะเสื้อคลุมของเขาสวีชิงก็นั่งขัดสมาธิแล้วหยิบแผ่นหยกออกมา แผ่นหยกนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคการสร้างรากฐานที่7ที่เขาได้รับมาจากคลังคัมภีร์ก่อนหน้านี้ เมื่อมองไปที่แผ่นหยกสวีชิงก็รีบตรวจสอบทันที หลังจากบุกทะลวงแดนในระดับสร้างรากฐานแล้วเขารู้ว่าเขาควรฝึกฝนเทคนิคเคล็ดวิชาของการสร้างรากฐานเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและจะต้องทำให้การฝึกฝนของตัวเองดำเนินต่อไปเหมือนเมื่อก่อน จากการตรวจสอบเวลาก็ผ่านไปอย่างช้าๆและในไม่ช้าแสงจันทร์ด้านนอกก็กระจายไปและลอยไปที่ประตูหินของถ้ำที่สวีชิงอยู่จากระยะไกลดูเหมือนว่าดวงจันทร์ที่ส่องสว่างบนท้องฟ้ากำลังส่องแสงเจิดจ้ามาที่ประตูหินทำให้ประตูหินในแสงจันทร์นี้เผยให้เห็นความเรียบง่ายที่แข็งแกร่งพร้อมบ่งบอกถึงความผันผวนของเวลา ในถ้ำสวีชิงเงยหน้าขึ้นพร้อมกับแสงอันแหลมคมในดวงตาของเขา เคล็ดวิชากลืนวิญญาณแห่งความชั่วร้ายบทที่300เทคนิคการสร้างรากฐานของยอดเขาที่7ของสาวกเจ็ดเนตรโลหิตแบบที่1คือคัมภีร์กลืนวิญญาณชั่วร้ายเมื่อพิจารณาจากชื่อของมันแล้วเผยให้เห็นเจตนาฆ่าอย่างลึกซึ้งเราสามารถลองจินตนาการดูว่าเทคนิคนี้ว่ามันเป็นยังไงได้เช่นกันว่ามันจะต้องมีอคติต่อการกระทำที่ชั่วร้าย อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็สอดคล้องกับคำตัดสินของสวีชิงเช่นกันท้ายที่สุดชื่อของนิกายเรียกว่าเจ็ดเนตรโลหิต คัมภีร์กลืนวิญญาณไม่ได้แบ่งออกเป็นระดับวิธีปฏิบัติโดยหลักแล้วมุ่งเน้นไปที่วิธีการเปิดรูรับแสงโดยเร็วที่สุดขั้นแรกจะปลูกฝังเปลวไฟที่เรียกว่าไฟปีศาจในรูรับแสงในร่างกาย เปลวไฟชนิดนี้จะผสมผสานกับรัศมีของทะเลต้องห้ามซึ่งแปลกมากและยิ่งฝึกฝนมากเท่าไรไฟปีศาจก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในด้านหนึ่งไฟปีศาจนี้สามารถใช้เป็นวิธีโจมตีได้และในทางกลับกันมันเป็นแก่นของเคล็ดวิชานี้ ดึงดวงวิญญาณของศัตรูออกมาให้เป็นฟืนเผาด้วยไฟแล้วใช้มันกระแทกอย่างรุนแรงในร่างกายเพื่อค้นหารูรับแสงวิธีนี้โหดร้ายและตรงไปตรงมาอย่างยิ่ง ตามคำอธิบายของเคล็ดวิชานี้ผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐานที่ยังไม่ก่อไฟแห่งชีวิตก็เพียงพอแล้วสำหรับศิษย์ที่ฝึกฝนวิชากลืนวิญญาณชั่วร้ายเพื่อเปิดรูรับแสง หากเป็นพลังยุทธระดับการควบแน่นพลังชีอาจจะไม่ได้ผลหรืออาจต้องใช้เวลานานมากที่จะฝึกฝนได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายในทะเลหรือต่างเผ่าพันธุ์ก็สามารถใช้พวกเขาเป็นฟืนสำหรับเคล็ดวิชากลืนวิญญาณได้ ในหมู่พวกเขาสำหรับเคล็ดวิชานี้เผ่าพันธุ์อมนุษย์ได้ผลดีที่สุด โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์ปีศาจทะเลเพราะการก่อตัวของมันเกี่ยวข้องกับวิญญาณ เอฟเฟกต์นั้นน่าทึ่งมาก ส่วนแผ่นหยกที่2เคล็ดวิชากังฟูสายเลือดเคล็ดวิชานี้เผยให้เห็นถึงสายเลือดอันแข็งแกร่ง เทคนิคนี้เรียบง่ายและตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรพิเศษแต่มีพลังต่อสู้รุนแรงมาก สวีชิงสูดหายใจเข้าลึกๆหลังจากอ่านข้อความนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากฝึกฝนเคล็ดวิชากลืนวิญญาณชั่วร้ายจนจบ เมื่อมาถึงสถานะสูงสุดแล้วและมีรูรับแสงในร่างกายครบแล้ว ในเวลานั้นไม่ต้องใช้ดวงวิญญาณศัตรูเพื่อเผาเป็นไฟในการค้นหารูรับแสงอีกต่อไป เพราะมันสามารถดึงดวงวิญญาณศัตรูออกมาและระงับไว้ในรูรับแสงของตัวเองได้เลย จากนั้นหาเวลาเผามันทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อทำให้รูรับแสงของตัวเองแข็งแกร่งขึ้น อาจกล่าวได้ว่าศิษย์คนใดก็ตามที่สามารถฝึกฝนทักษะกลืนวิญญาณชั่วร้ายสำเร็จแล้ว บุคคลนั้นคือยมทูตที่มีชีวิตดีๆนี่เอง แต่ไม่ใช่ว่าสาวกทุกคนจะฝึกฝนวิธีนี้ได้ สำหรับผู้แข็งแกร่งระดับการสร้างรากฐาน มีเคล็ดวิชาประจำยอดเขาที่7อยู่3แบบและแบบที่3เรียกว่าราชาแห่งท้องทะเล วิธีนี้จะค่อนข้างอ่อนโยนโดยหลักๆจะสวาปามสัตว์ทะเลเป็นหลักแล้วเก็บไว้ในรูรับแสงโดยใช้วิธีพิเศษเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการบำรุง แบ่งออกเป็น10ระดับแต่ละระดับสามารถเปิดรูรับแสงได้ประมาณ7หรือ8ช่องทันที จุดสำคัญของการปฏิบัติคือจับสัตว์ทะเลเพื่อการกลั่นอย่างต่อเนื่อง มันน่าทึ่งมากเมื่อหากลงมือทำแล้วเมื่อรูรับแสงถูกเปิดออกทั่วร่างกายของผู้ฝึกฝน สัตว์ทะเลก็จะปรากฏขึ้นซึ่งทำให้สาวกที่ฝึกฝนเคล็ดวิชานี้มีพลังสายเวทที่แข็งแกร่งในร่างกายของพวกเขา สรุปว่าวิธีแรกนั้นโหดมากและการฝึกก็เร็วมาก แต่ก็ฆ่าคนไปเยอะมากถ้าไม่ระวังหรือพลาดพลั้งไปนิด อาจจะตายโหงก่อนจบหลักสูตร ส่วนเคล็ดวิชาที่2นี้ที่เรียกว่ากังฟูสายเลือด วิธีนี้อ่อนโยนกว่าไม่ได้พึ่งพาความก้าวหน้าจากสิ่งภายนอก แต่เพียงฝึกฝนด้วยตัวเองเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่อย่างสันโดษ แต่ความเร็วในการฝึกฝนนั้นก็ช้ามาก แต่ผลประโยชน์ก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน เหล่าสาวกที่ฝึกฝนสายวิชาแขนงนี้แทบจะไม่ถูกคนอื่นฆ่าตาย เนื่องจากพวกเขาแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย จึงปลอดภัยมากกว่า เคล็ดวิชาประเภทที่3นี้มีพื้นฐานมาจากสัตว์ทะเลเป็นส่วนใหญ่ พลังเวทของพวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และความสามารถในการป้องกันตนเองของพวกเขาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่พลังการต่อสู้ของเคล็ดวิชานี้ค่อนข้างอ่อนแอกว่า2แบบตามที่กล่าวมาข้างต้น เนื่องจากคนเรามีบุคลิกที่แตกต่างกันทางเลือกของแต่ละคนก็เลยต้องแตกต่างกัน หลังจากที่สวีชิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอันไหนดีกว่ากัน แต่เขาปฏิเสธเคล็ดวิชา ราชาแห่งท้องทะเล เสียก่อน สำหรับเคล็ดวิชากลืนวิญญาณชั่วร้ายและเคล็ดวิชากังฟูสายเลือด ทั้งสองแบบนี้มีความสุดขั้วที่แตกต่างกัน ในขณะที่สวีชิงกำลังใคร่ครวญแต่ละเคล็ดวิชานี้อยู่ ในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้านนอกเจ็ดเนตรโลหิต บนท้องฟ้าปีกใหญ่ก็คำรามขึ้นไป ปรมาจารย์ที่เจ็ดซึ่งยืนอยู่ในทิพยอาสน์เหนือปีกใหญ่กำลังมองมาในทิศทางของเจ็ดเนตรโลหิต ปีกอันใหญ่ใต้ลำตัวของมันนั้นเหมือนกับปีกของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ไหนทะเลก็คำรามด้วยเกลียวคลื่น ท่านอาจารย์ฉีเด็กคนนั้นได้ทะลวงแดนเป็นระดับสร้างรากฐานแล้ว ถัดจากอาจารย์ฉีคนรับใช้วัยกลางคนที่มอบโทเค็นให้สวีชิงในวันนั้นยืนอยู่ เขาหยิบแผ่นหยกออกมาแล้วมองดูมันก่อนที่จะพูดกับผู้อาวุโสเจ็ดด้วยเสียงแผ่วเบา ท่านต้องการจัดการหมายเรียกอีกฝ่ายเมื่อกลับไปยอดเขาหรือไม่ครับ คนรับใช้มองไปที่อาจารย์ฉีแล้วกล่าว อาจารย์ฉีส่ายหัว ไม่จำเป็น สงครามกำลังจะเริ่มต้นเราจะหารือเรื่องนี้หลังสงคราม ในบรรดาโทเค็นนับร้อยที่จ่ายออกไป แม้ว่าเขาจะเป็นคนแรกที่โดดเด่นออกมา แต่ก็ต้องมีคนอื่นๆที่จะบุกทะลวงแดนสร้างรากฐานตามมาอีกเช่นกัน ฉะนั้นเราจึงต้องเปรียบเทียบ นอกจากนี้ตอนนี้ เขายังไม่สนิทชิดเชื้อพอที่จะมั่นใจและเป็นลูกคนที่สี่ได้